ท่านคอลีฟะห์อาลีนั่งนั่งมือกุมหัวอย่างนี้เครียด ไม่มีอะไรจะให้ที่บ้านกิน นี่เราเนี่ยถั่วแปบ แล้วก็อะไรนะขนมสอดไส้ ขนมตาล อะไรแต่ไม่รู้ฟักแฟงแตงโมชโยหิวกินกันเยอะแยะเลย แต่คอลีฟะห์อาลีไม่มีอะไรกินเลย กำลังนั่งนั่งเครียดๆอยู่และมีมีขอทานมาคนหนึ่ง เห็นขอทานผ่านมาขอทานมาแบมือขอ อาลีครับผมไม่ได้กินอะไรเลยผมอดอยากมากเลยสงสารผมเถอะครับคอลีฟะห์อาลีถ้าเป็นเราก็ ฮะยูซุฟทำไง มึงกุ้มกูก็กุ้มไปตรงอื่นก่อนใช่ไหมพวกเราจะพูดแบบนี้คอลีฟะห์อาลีบอกไม่เป็นไรรอฉันแป๊บหนึ่งนะรอฉันแป๊บหนึ่ง มังฟ้าดูอาลีนะรอแป๊บหนึ่ง ฮัสซัน มาย่อแป๊บหนึ่ง เข้าไปบอกมะ เมื่อวานย่อย่อย่อไปทำงานย่อได้สตังค์มาหกเหรียญ ไปขอมะเอามาสักเหรียญนึงก่อนย่อจะสดากอให้ ให้คนขอสดากอ ฮัสซันก็วิ่งตัวเลงตัวเลงไปหาใครหาฟาติมา มะมะป๋าย่อเนี่ยย่อให้มาขอสตังค์มะเหรียญหนึ่งก่อนจะเอาไปสดากอคนขอทาน จะสดากอใครคนขอทาน ท่านหญิงฟาติมาบอกไปบอกป๋านะ มะไม่ให้ มะไม่ให้ มะจะไว้ซื้อแป้ง มะจะไว้ซื้อแป้ง เนี่ยมะจะออกไปตลาดมะจะไปซื้อแป้งมาทำโรตีกินเย็นนี้กลางวันไปบอกป๋านะกลางวันเช้านี่ก็ไม่มีกิน บ่ายนี่ก็ไม่มีกินมะจะไปซื้อแป้งมากินตอนไหนกินได้แค่เย็นมื้อนี้มื้อนี้มื้อเนี่ยมีแค่หกเหรียญยังจะเอาอีกนะ ไปบอกป๋ามะไม่ให้ ฮุเซนก็ไม่ฮัสซันก็ไม่เรื่องก็วิ่งตัวเล็งตัวเล็งไม่ป๋ามะไม่ให้ป๋ามะไม่ให้ คอลีฟะห์อาลีโมโหเลย โมโห ฮัสซัน กลับไปบอกมะ ป๋าไม่เอาแล้วเหรียญหนึ่งป๋าจะเอาทั้งหกเหรียญเลย ไม่ให้เดี๋ยวมีเรื่อง ไปบอกมะเลยถ้าไม่ให้ มีเรื่อง ฟาติมาพอเห็นอาลีโมโหก็จำใจให้ ก็นึกในใจ ถ้าให้เขาไปหมดแล้วที่บ้านกินอะไร เช้านี้ก็ไม่มีกินบ่ายนี้ก็ไม่กินจะไปซื้อแป้งมาทำโรตีหน่อยนึงน่ะ ยังจะเอาไปเห็นกับชาวบ้านเห็นขี้ดีกว่าไส้ คนอะไรผัวแบบนี้ คอลีฟะพอเอาสตังค์ไปเอาสตังค์ให้ไปแล้วใช่ไหมร้องจะกินอะไรน่ะลูกลูกตาดำๆไม่มีอะไรกินเอาไปให้ป๋าแล้วบอกป๋าด้วยไม่มีอะไรกินนะเย็นนี้ เอาตังค์ไปให้ได้เอาตังค์ไปให้ฮัสซันป๋าหยิบสตังค์ได้ก็สดก็ คนขอทานไปหมดเลยแล้ว อาลีก็จับมือฮัสซันฮัสซันวิ่งไปบอกมะใหม่ บอกว่าธรรมะเป็นแบบนี้นะไปบอกมะไปสอนมะธรรมะยังเป็นอย่างเนี้ย แสดงว่ามะไม่มั่นใจ ในบททดสอบของอัลลอฮ์ มะเนี่ยฟาติมาเนี่ยยังไม่มั่นใจในบททดสอบของอัลลอฮ์ไปบอกมะ ถ้าอีมานมะยังแกว่งอยู่แบบเนี้ยนะยังไม่มั่นใจในอัลลอฮ์ ยังไม่เชื่อในคำสัญญาของอัลลอฮ์ไปมั่นใจก็แค่สตังค์หกเหรียญเนี่ยนะมะอีมานแย่มากๆเลยไปบอกมะด้วยว่ายอบยอสอนไปแบบนี้ อาซันก็วิ่งไปอีกไปบอกใคร ไปบอกมะ เป็นเราอ่ะ ฮะ เป็นเราก็ออกมายืนยักรั้งทะเลาะกับกับผัวแล้วเป็นนี้นิยมไหม ฮะ แค่ให้ซื้อไก่กันมาบ้านซื้อปลาทูกันมาบ้านเนี่ย แค่แค่ออกไปซื้อช้านะเรายังมีเรื่องแล้วนี่เอาไปหมดเลยหกเหรียญ คอลีฟะห์อาลีรู้แล้วที่ฟาติมาคิดก็เป็นเหตุเป็นผลใช่ไหมของจริงชีวิตจริงเป็นแบบนี้ก็ออกไปเป็นนั่งนั่งอยู่หน้าบ้านนั่งอย่างเก่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทดสอบนะ คนเวลามีอีหม่านมั่นใจกับอัลลอฮฺอัลลอฮฺก็ให้เห็นผลในทันทีทันใดเลย นั่งอยู่กับที่แล้วยังไม่ได้ไปไหนเลย มีคนอาหรับ คนอาหรับนะจูงอูฐมาตัวหนึ่งตัวเบ้อเร่อเลย มายืนอยู่หน้าบ้านตรงตรงที่อาลีนั่งแล้วก็บ่นโอ้แย่วันนี้ขายที่ไหนก็ไม่ได้ขายก็ขายขายก็ไม่เอาใครก็ไม่เอา ขอแรงให้อาลีซื้อ อาลีท่านท่านผู้ใจบุญ ช่วยซื้ออูฐของเราหน่อยเถอะ ฉันไม่รู้จะไปขายที่ไหนแล้วตัวมันใหญ่มาไปที่ไหนก็ไม่มีใครซื้อไม่มีใครซื้อไม่มีใครซื้อไม่ไม่สู้ราคา อาลีก็ถามว่าท่านจะขายเท่าไหร่ล่ะ ฉันขายร้อยสี่สิบดีนาร์ ฉันขายเท่าไหร่ร้อยสี่สิบดีนาร์โอ้โห คนอื่นเขาขายร้อยหนึ่งท่านขายตั้งร้อยสี่สิบเลย เขาก็เขาก็พูดถึงความจำเป็นของเขานะผมต้องการงั้นอย่างนั้น คอลีฟะห์ลีสงสารอีกแล้วอ่ะร้อยสี่สิบก็ร้อยสี่สิบแต่ฉันไม่มีสตังค์นะฉันช่วยซื้อก่อนก็ได้แต่ฉันขอผัดก่อนฉันได้สตังค์มาเมื่อไหร่ฉันจะตามไปให้ ฉันจะตามไปให้ท่านโอเค ไม่ใช่โอเคนะอาหรับไม่อาหรับไม่พูดโอเค อ่าก็ขอบอกขอบใจเสร็จแล้วก็อาลีก็ทำไงล่ะ ฉันไปก่อนนะฉันผูกอูฐไว้ตรงนี้นะก็ผูกอูฐไว้หน้าบ้านนั่นแหละซิรอดผูกอูฐไว้หน้าบ้านอาลีก็เครียดเลยของเก่าหกเหรียญก็ยังไม่มีเลยแล้วนี่อีกร้อยเท่าไหร่ร้อยสี่สิบ ตายแน่เย็นนี้ ทำยังไง นั่งอยู่อย่างนั้นแหละ พอพอบ่ายๆพอบ่ายๆมีคนอาหรับเดินมาหาเดินผ่านหน้าบ้านมาโอ้โหอูฐใครเนี่ยทำไมตัวมันใหญ่เหลือเกินสวยน่าดูเลย อาลีก็บอกของใครกันแล้วยุ่งอะไรด้วยล่ะ นะ สนใจอยากซื้อขายไหมเนี่ย อาลีบอกขายฉันเพิ่งจะซื้อไว้เองแหละสตังค์ยังไม่มีให้เจ้าของเดิมก็เลย ท่านขายเท่าไหร่ อาลีบอกฉันขายสองร้อย เท่าไหร่นะ ฉันขายสองร้อยดีนาร์เลย อ่าสองร้อยดีนาร์เลย จะเอาจริงนะเอาจริงๆสิฉันอยากได้แต่ฉันจ่ายสดเลยเนี่ยสองร้อยดีนาร์ คอลีฟะฮ์อาลีรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุยิ้มแป้นเลย เอาเลยแก้เชือกส่งให้เดี๋ยวนั้นเลยเอาสตังค์มาบิสมิลลาห์ตามบันไบการซื้อขายถือว่าจบเสร็จสิ้นแล้ว อาลีฟะไอ้คอลีฟะฮ์อาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุรับสตังค์สองร้อย สองร้อยเหรียญวิ่งไปไหนไปหาคนขายเมื่อเช้าเนี่ยเอาไปให้เขาร้อยสี่สิบที่ซื้อเอาไว้จบอีหกสิบเหรียญมาอาซัน มาเอาสตังค์หกสิบเหรียญนี่ไปให้มะ ไปให้มะ เห็นไหมเวลามั่นใจกับอัลลอฮ์ทำเพื่ออัลลอฮ์จริงๆนะไม่ทันข้ามวันอัลลอฮ์ให้ ให้ตอบแทนนี่คือฮิกมาที่อัลลอฮ์ให้เกิดเป็นปุจฉา บางทีเรานึกไม่ออกเลยแต่มันได้คำตอบที่เป็นสัจธรรมเป็นความจริงที่ฟังแล้วมันอึ้งมันไม่รู้จะอธิบายได้ยังไงนี่แหละฮิกมา คอลีฟะฮ์อาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุไปบอกกับมะนะเนี่ย ธรรมะมั่นใจกับอัลลอฮ์ตั้งแต่แรกมันที่ย่อมั่นใจนะ อัลลอฮ์บอกให้หนึ่งอัลลอฮ์จะตอบแทนให้สิบ มะให้ย้อนมาเท่าไหร่ มะให้ย้อนมาแค่หกย่อขายของกำไรเท่าไหร่หกสิบเหรียญ เรากินโรตีได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว เป็นไงโรตีอาทิตย์หนึ่งฮะ เรากินปลากระป๋องอาทิตย์หนึ่งไหวไหม เออเขาจะได้กินโรตีโรตีอาทิตย์หนึ่งแล้วนี่คือฮิกมะห์กลายเป็นสัจธรรมข้อหนึ่งเป็นเป็นความจริงข้อหนึ่งที่หญิงฟาติมามั่นใจเลย ต่อไปนี้ เนี่ยเห็นไหมพอมันเกิดมาแบบนี้มันสั่งสมสั่งสมมามันกลายเป็นความรู้ที่เป็นยาเก่นขึ้นมาเลยว่าพอเรามั่นใจแบบนี้นี่แหละคือสิ่งที่อัลลอฮ์ทดสอบและต้องการให้เกิดเป็นความสำเร็จที่น่าชื่นชมน่างดงามใช่ไหมครับเราภูมิใจแล้วอัลลอฮ์ไม่ได้หวังแค่ตัวนี้แต่อัลลอฮ์จะหวังให้เราเป็น ชาวสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเลยงั้นบททดสอบอะไรก็แล้วแต่ขอให้เราตั้งรับอย่างมีสติ นะครับและเอาศาสนานะเอาคำสอนของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในบริบทที่แตกต่างเนี่ยเอาไปปรับใช้มันจะได้กลายเป็นความสำเร็จแต่ถ้าเรารู้สึกอคติรู้สึกไม่ดีรู้สึกต่อต้านแอนตี้กับสิ่งที่เป็นบททดสอบต่างๆเหล่านี้เราจะกลายเป็นสอบตกทันทีเลย อาลาฟิลฟิตนะติซะกอตูอัลลอฮ์บอกในกุรอานอาลาพึงทราบเถิดในบททดสอบต่างๆเหล่านั้นที่เป็นฟิตนะเนี่ยพวกเขาสอบตกหมดเลย ก็คือไม่เจอฮิกมะห์ไม่เจอผลสำเร็จ ไม่เจออะไรครับไม่เจอความสำเร็จผลที่งดงามที่น่าชื่นชมซึ่งมันคือสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองอ่ะหมดเวลาละหมดเวลาแล้ว ไม่มีอะไรแล้วมึงนะ นะครับ